สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปิ่มจะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ง่ายๆวันนี้เอาแค่สามท่าพอนะคะ เป็นการออกกำลังกายแบบไม่เหนื่อยเพื่อให้เราได้ยืดเส้น เพราะว่าท่านผู้สูงอายุเนี่ยค่อนข้างที่จะเส้นยึดง่ายปวดหลัง เพราะว่าเรามีการเคลื่อนไหวน้อยนะคะ เราก็มาเริ่มต้นกันนะคะ สามารถทำในบ้านก็ได้นะคะ แต่สำหรับตัวปิ่มเองเนี่ยปิ่มชอบออกมารับอากาศบริสุทธิ์ด้วย ปิ่มก็เลย คือจริงๆเราก็เป็นคนแบบ ขี้เกียจออกกำลังกายแหละ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยจะบอกว่าไม่มีเวลา แต่จริงๆนะทุกคนมีเวลาเท่ากันนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันหมด โอเค มาเริ่มท่าที่หนึ่งกันเลยนะจ๊ะ อ่า อย่างนี้นะคะ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่ โอเค อย่างนี้นะคะ เอาง่ายๆนะคะ เราก็หมุนก่อน หมุนก่อน หมุน สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อให้ ช่วงเอวของเราอะค่ะ ช่วงเอวช่วงหลังเนี่ยค่ะ บั้นท้ายนะคะ ไม่ ไม่เมื่อย เพราะว่า เรานอนบางทีนอนท่าเดียวเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้พลิกอะเนาะ คุณทำแบบนี้นะคะ ซ้ายหมุนซ้ายหมุนขวาเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะคะ สัก สิบ ครั้งนะคะ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ เอาที่สะดวกนะคะ ก็มองอะไรได้เปื่อย ถ้าไม่เปิดเพลงฟังด้วยก็ฟังได้นะคะ โอเค สมมติว่าสิบแล้วเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ คุณก็ทำท่านี้ ท่าเดิมเหมือนกัน ท่าเดิม อ่า ทำอย่างนี้นะคะ อึ๊บ อึ๊บ สอง อ่ะ ทำไป ยี่สิบ ครั้ง เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็สลับมือบ้าง ช่วงที่เรากำลังอยากจะเปลี่ยนท่า นี่นะคะ นี่นะคะ ท่านี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้างละสิบครั้ง สามเซตนะคะ โอเค ปิ๋มปิ๋มอยากให้ทำท่านี้อีกทักสักท่าหนึ่งนะคะ นี่นะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ อย่าก้มหน้านะคะ ถ้าก้มหน้าเดี๋ยวจะหน้ามืดนะคะ ให้เงยหน้าไว้แล้วก็ทำแบบนี้ อ่ะ นี่นะคะ ให้เงยหน้าไว้ ยืดเส้นขานะคะ ข้างละสิบครั้งเหมือนกันนะคะ โอเค ก็ทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ ตื่นเช้ามาปุ๊บ ล้างหน้าเสร็จ ออกกำลังกายก่อนเลยเพื่อให้เรายืดเส้นพร้อมกับการ ทำงาน การใช้ชีวิตให้มีความสุข ในแต่ละวันสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามปิ่มนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะ หรือคนที่ต้องการ burn น้ำหนัก burn ไขมันออกนะคะ ปิ่มจะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายง่าย ๆ แล้วก็ได้ผล ชัดเจนมากเพราะปิ่มเคยทำมาแล้วนะคะ จากน้ำหนัก ห้าสิบกิโลลงมาเหลือ สี่สิบสามโลภายใน สามเดือนนะคะ อันนี้เดี๋ยวปิ่มมาทำมามาแนะนำอีกทียังไงฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ